มันแทบไปไป เอาเปลี่ยนแทนเพื่อนนะแทนเพื่อนนะเดี๋ยวให้ให้ให้เพื่อให้แทนนี่ครับ เออ เสิร์ฟ รับได้ไหมครับรับได้ไหม ได้ไหมโหดไหม มีโหดให้ดูหรือเปล่า ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ สอง สองต่อสี่ครับ สองต่อสี่นะครับทีมงานของสมสนุกนะครับฝ่ายเสิร์ฟครับ สองต่อสี่นะครับเสิร์ฟส่งต่อครับ ข้ามไปครับข้ามไปแล้วครับ สามต่อสี่ครับส่งต่อครับส่งต่อนะฮะ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับรอบคัดเลือกนะครับรอบคัดเลือก รอบคัดเลือกนะครับไม่ใช่รอบชิงชนะเลิศครับรอบคัดเลือกนะครับ รอบคัดเลือกได้ไหมข้าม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 ไหมโอ้ ลูกหนัก เซตหนักเกินไปครับไม่ได้ไม่ได้ แต้มมาคู่ขี้สูสีกันมากครับสี่ต่อสี่แล้วนะครับสี่ต่อสี่แล้วนะครับ ทีมงานของสมสนุกครับส่งต่อครับ เก็บข้ามไปแล้วรับได้ไหมโซเฟอร์โซเฟอร์รับไหมรับได้แต่ออกครับออกออก